อิสยาห์ห้าสิบสี่ข้อสี่บอกว่าอย่ากลัวเลยเจ้าจะไม่ต้องทนต่อการอับอายอย่ากลัวเลยเจ้าจะไม่ต้องขายหน้าเจ้าจะลืมความอัปยศในวัยสาวและไม่จดจำคำถากถางเรื่องความเป็นม่ายของเจ้าอีกพี่น้องอาจจะดำเนินชีวิตอยู่ในความรู้สึกอับอายขายหน้าเพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตของพี่น้องซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ความผิดของพี่น้องพี่น้องอาจจะถูกเคยทารุณถูกกดขี่ข่มเหงปฏิบัติไม่ดีขณะที่พี่น้องกำลังเติบโตขึ้นมาตอนเป็นเด็กพี่น้องอาจจะถูกเอาเปรียบศัตรูของเราคือมารซาตานพยายามที่จะบิดเบือนความจริงและทำให้เรามีความมั่นใจว่ามันเป็นความผิดของเราพี่น้องอย่าไปเชื่อคำโกหกของมารถ้าใครทำผิดต่อพี่น้องปัญหามันอยู่กับเขาไม่ใช่เป็นปัญหาของเราพระเจ้าเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราและพระองค์บอกว่าลืมความอับอายนั้นไปเสียและเริ่มตั้งต้นชีวิตใหม่ชีวิตแห่งพระพรและรางวัลจากสวรรค์ พระเจ้าอวยพรเราได้จนเราลืมเรื่องความอับอายหรือเรื่องเรื่องความผิดในอดีตไปเรามีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าอาจจะมีคนทำผิดต่อเราและซาตานมันก็โจมตีเราว่ามันเป็นความผิดของเราพี่น้องเราทำส่วนของเราดีไหมครับให้อภัยคนที่ทำผิดต่อเราและเราจะไม่อยู่ในอดีตอีกต่อไปเราจะไม่ยอมให้ สิ่งต่างๆที่เกิดมาในอดีตมาทำร้ายหัวใจของเราปล่อยมันไปพี่น้อง และสิ่งที่เราควรทำก็คือเราควรจะดำเนินชีวิตตามสายพระเนตรของพระเจ้าไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราสามารถเปลี่ยนเอกลักษณ์ของเราได้เอาเลเบลหรือชื่อของเรา ที่มันผิดนั้นเช่นเจ้านั้นถูกทำลายแล้วเจ้ามีความอับอายออกไปจากชีวิตแล้วเอาชื่อใหม่เข้ามาในชีวิตของเราเจ้าได้รับการยอมรับจากพระเจ้าเจ้ามีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าเจ้าเป็นผลงานชิ้นเอกของพระเจ้าพระเจ้าสามารถเปลี่ยนบาดแผลในชีวิตของเราให้กลายเป็นดวงดาวได้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ประทานอิสรภาพให้กับเราจากความรู้สึกอับอายขายหน้าและความรู้สึกฟ้องผิดในอดีต ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนั้นไม่สามารถทำร้ายเราได้เราจะปล่อยมันไปคนอาจจะทำผิดต่อเราหรือเราทำผิดเองก็ตามเราจะไม่อยู่ในความขายหน้าหรืออับอายอีกต่อไป พระองค์จะอวยพรชีวิตของเราเต็มไปด้วยรางวัลที่มาจากสวรรค์และ รางวัลมันจะมามากมายจนกระทั่งเราลืมความล้มเหลวหรือความอับอายในอดีตเราขอประกาศด้วยความเชื่อว่าพระองค์จะพาเราไปในระดับใหม่ระดับที่สูงขึ้นกว่าเดิมในนามพระเยซูคริสต์เอเมน